ผมดรชาลอและใครครับ
น้องปัด
น้องปรัชใช่ไหมวันนี้เราทำอะไรครับวันนี้
โหเอ้ย
ทำอะไรครับ
วันนี้เรา
วันเป็นวันที่คุณพ่อและคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเรานะฮะ เตรียมความพร้อม พรุ่งนี้
วัน
วันเกิดใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับวันนี้เป็นวันเกิดของน้องปรัชเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีการเตรียมงานใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงครับรู้สึกไงครับ
เฮ้ยแม่
ว่าพรุ่งนี้จะถึงเป็นวันเกิดแล้วรู้สึกยังไงฮะ เออ
ดีใจ
รู้สึกไงดีใจช่วงไหนฮะช่วงกี่โมงครับ
ชอบมาก เอามาก่อน
ช่วงเช้าใช่ไหมฮะ8:58 น.นะครับ
8 โมง8 โมงคืออะไรอ่ะ
เกิดเดือนอะไรลูก
แล้วเกิดอะไรฮะ
29 ไปนี้
เดือนค่ะลูก
เดื
เดือนกรกฎาคม
อนกรกฎาคมโอเคครับอ่ะทีนี้ พรุ่งนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มีนามีพฤษภาการ
พรุ่งนี้เรามีกิจกรรมอะไรไหมฮะ
มีนามีนาพฤษนามีนา
เห็นวันนี้ ทางด้านของกระชายน้ำกระชายใช่ไหมฮะ
น้ำกระชาน้ำกระชา
จะเอาไปไหนครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะเอาไปอุ้ยขาย
เอาไปขายเอาไปแจก
เอาไปขายสิ
ไม่ใช่คุณแม่จะเอาไปแจกไปทำบุญ
ไปทำบุญก็แจกเหมือนกันแหละ
น้ำกระชายเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงฮะพอรู้ไหมฮะ
เอือ
เป็นไงฮะ
คืออ้วก
ได้นะครับช่วยป้องกันโควิดใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำไปแจกพรุ่งนี้แต่ว่าวันพรุ่งนี้เรามีอะไรเซอร์ไพรส์ทางด้านของแฟนๆรายการของคุณพ่อไหมฮะมีเค้กนะฮะ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก็มี
มีอะไรฮะ
พิซซ่า
มีพิซซ่า มีอะไรอีกฮะ
มีกอรอ
ก็คือ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ <laughs> และอย่างอื่นอีก มีนะครับ มีอะไรอีก
มีกระชา
มีกระทะ ตายแล้วไม่ได้เรื่องเลย
มีน้ำกระชาแล้วก็มี
อ่ะโอเคครับก็คือว่าวันนี้เป็นบรรยากาศที่เราเตรียมความพร้อมกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวก็แม่เก็บบรรยากาศนะครับ
เอ้า ทำไมร่วง ต้องมัดให้ดีๆเพราะวันนี้ ตกปลาเลย รู้เปล่าว่าตกปลาอะไร ปลาช่อน ปลาช่อนให้กินวันนี้ ทำให้สดสดร้อนร้อนอร่อยอร่อย ใจได้ความ หนอนก็เข้าไปเลย เจ้ามัน ไม่ได้ไม่ของนอน เขาเรียกอะไร ไม่ แรง